สวัสดีครับพี่น้อง ผมหนุ่ยอินดี้พากินพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้สูบปลาครับพี่น้อง กำลังเอาเครื่องสิไปตั้งครับหรือสิไปเฮ็ดหยังบุล่อส้มครับ อีกสักครู่ ครับ พระเอกช่องคนใหม่นะครับนี่เสียที่ชมพูนี่ครับ ทักทายกล่องแหน่ว่างว่างว่าง สวัสดีนะสวัสดีครับ สองหนุ่มไทยครับ อวสันวอเตอร์สวัสดี เอฟ ซี นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
สูบปลาครับเนี่ยสูบปลากินสงกรานต์
เฮ็ดยังเฮ็ดยังมือนี่ สูบปลาเนาะโอ้สูบปลาอ่าอ่าอ่า ครับ อ่าครับติดตามกันยาวๆครับพี่น้อง ปลาก็มีหลายปลาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งปลา สวายบ่มีบ่สวาย สวายบ่มี กำลังตั้งเคียงครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้เยอะหรือไม่เยอะเดี๋ยวหลายบ่หลายครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ ตั้งกันครับตั้งก่อน ครับผม พี่น้องกำลังตั้งเคียงครับพี่น้อง กำลังตั้งเคียงครับ <coughs> ท่านี่ก็เป็นสิบ่อปลาดุกครับพี่น้อง เอาไปนี่นะสันนี่ปลาดุกนี่ เก็บขึ้นแน่แล้วครับปลาดุกครับ ตัวใหญ่บ่ พ่อปนพ่อปนครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบักบัวเพิ่นกันเด้อครับเด้อบักบัวเพิ่นก็โอ้ยหลาย แกงใส่ปลาดุกครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ครับ นี่ เพียบเลยครับพี่น้อง นี่ บักบวบบักบวบ บักบวบเพิ่นหลายนี่นี่บักบวบครับ แกงใส่ปลา คาก็มีครับพี่น้องคา บักบวบกับเพียบ มันสิสั่นจังหน่อยเด้อพี่น้อง สั่นนิดนึง บักบวบก็เก็บไปแล้วครับนี่นิดหน่อยนะครับ โอ้บักม่วงครับพี่น้องพูดพูดพูด คัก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 ใช่เบิ่งบักม่วงครับ บักทั่วหมดละติบักทั่ว ทั่วหมดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ บ่อปลาครับบ่อปลา โอ้แดดกับฮ้อนนี่เด้อพี่น้อง แดดคักอยู่ ครับ ไปตั้งเครื่องแล้วพี่น้อง อ่ะเบิ่งพี่น้องกำลังเตรียมอยู่ครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนคักเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ก็ฮีตแหละพี่น้องความร้อนขึ้นครับได้กางห่มให้ครับพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อร้อนคักครับ อยู่จังหวัดใดอยู่สปป.ลาวร้อนบ่พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ถ่ายทำเกียบบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ความร้อนขึ้นนะครับเอามาสัตว์มอเตอร์สิสตาร์ทเครื่องแล้วครับพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน จักสะบงหัวหน้าอันจักเสียนี่กะว่า อีกโดนนะครับอ่าสตาร์ทก่อนครับ ดูกันยาวๆครับพี่น้อง เติมน้ำก่อนนะครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อพี่น้องใกล้สงกรานต์แล้วครับพี่น้อง ฮ้อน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  สิบสองแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ก็สิบสามเลยครับ ไปใส่ไปเลยพี่น้องเอ้ยโควิดรอบสามครับระลอกสามครับสายพันธุ์แห่งสุดยอดครับ อ่าครับ